สวัสดีครับเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูโชตินะครับ ก็ จะมาทำการสอน ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4ครับ ในเรื่องของเศษส่วนแท้และเศษเกินครับ เรามาทบทวนกันหน่อยนะครับ นักเรียนดูนะครับ ดูรูปนะครับ รูปสีแดงนะครับ กับรูปสีเขียว นักเรียนดูรูปสีแดงก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่า รูปสีแดงนะครับ แบ่งออกเป็นนะครับสองส่วนเท่าๆกันนะครับ แบ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน และรูปบนนะครับ รูปบนเนี่ย ครับระบายสีใส่สีแดงไป1ส่วนนะครับ ถ้าเราเขียนเป็นเศษส่วนนะครับ ส่วนที่เราระบายสีนะครับ ก็เขียนเป็นเศษ1จากทั้งหมด2ส่วนนะครับ ก็เขียนเป็น2เพราะฉะนั้นนะครับ รูปนี้นะครับ เราก็เขียนเป็นเศษส่วนได้คือ เศษ1ส่วน2นะครับ มาดูรูปต่อไปนะครับ รูปสีแดงนะครับ รูปสีแดงนะครับ ก็แบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ2ส่วนเท่าๆกันนะครับ แบ่งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกัน และระบายสีนะครับ2ส่วนนะครับ ระบายสี2ส่วน เพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนเป็นเศษส่วนก็จะเขียนได้เป็นเศษ2ส่วน2นะครับ นักเรียนทำความเข้าใจนะครับ รูปนะครับ แบ่งออกเป็น2ส่วน ระบายสี2ส่วน นั่นคือเขียนเป็นเศษส่วนได้คือเศษ2ส่วน2นะครับ ต่อไปเรามาดูรูปสีเขียวนะครับ รูปสีเขียวด้านบนนะครับ แบ่งออกเป็น3ส่วน นะครับ ทั้งหมด3ส่วนเท่าๆกัน เติมสีเขียวไป1ส่วนนะครับ เราเติมส่วนนะครับ สีเขียวไป1ส่วน ไอ้1ส่วนเนี่ยเราก็ เขียนเป็นเศษส่วนได้คือ เลข1นะครับ1เป็นเศษ1จากทั้งหมดกี่ส่วนนะครับ จากทั้งหมด3ส่วน เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้คือเศษ1ส่วน3นะครับ ดูรูปสีเขียวด้านล่างนะครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3ส่วน นะครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3ส่วนนะครับ เติมสีลงไปนะครับ ทั้ง3ส่วนนะครับ เติมสีลงไปทั้ง3ส่วน ก็จะเขียนเป็นเศษส่วนได้คือเศษ3ส่วน4นะครับ เรามาทำความเข้าใจครั้งหนึ่งนะครับ ในรูปสีแดงนะครับ ในรูปสีแดง นะครับ แบ่งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันนะครับ เติมสีไป1รูปนะครับ ก็สามารถเขียนเป็นเศษ1ส่วน2รูปที่2นะครับ รูปสีแดงแบ่งออกเป็น2ส่วน เติมสีแดงไป2ส่วน ก็สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้คือเศษ2ส่วน2 และรูปสีเขียวนะครับ แบ่งออกเป็น3ส่วนเท่าๆกันนะครับ เติมสีเขียวเป็น1ส่วน ก็เขียนเป็นเศษส่วนได้คือเศษ1ส่วน3อีกรูปหนึ่งคือรูปที่4นะครับ3ส่วนนะครับ3ส่วน เติมสีไป3ส่วน ก็เขียนเป็นเศษส่วนได้คือเศษ3ส่วน3นะครับ มาดูข้อต่อไปนะครับ ดูข้อต่อไปนะครับ รูปสีแดงนะครับทางด้านซ้ายนะครับ รูปสีแดงทางด้านซ้ายนะครับ ก็แบ่งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันนะครับ เติมสีแดงไป1ส่วน ก็เขียนเป็นเศษ1ส่วน2นะครับ เขียนเป็นเศษส่วนได้คือเศษ1ส่วน2นะครับ ส่วนรูปที่2นะครับ เป็นสีแดงเหมือนกัน แต่เติมสีทั้ง2ส่วน ก็เขียนเป็นเศษส่วนได้คือเศษ2ส่วน2นะครับ ทีนี้เรานำเศษ1ส่วน2นะครับ เรานำเศษ1ส่วน2มาใส่เครื่องหมายบวก เศษ2ส่วน2นะครับ เศษ1ส่วน2บวกเศษ2ส่วน2เราไปดูตัวเศษนะครับ เศษคือ1และเศษคือ2นำมาบวกกันนะครับนำมาบวกกันเศษ1บวกกับเศษ2ก็จะได้เท่ากับ3นะครับ ส่วนเป็น2นะครับ เราก็ใส่2เพราะฉะนั้นเศษ1ส่วน2บวกเศษ2ส่วน2ก็จะได้เท่ากับเศษ3ส่วน2นะครับ นักเรียนคงเข้าใจนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูรูปสีเขียวนะครับ รูปสีเขียวที่กำหนดให้นะครับ แบ่งออกเป็น3ส่วนเท่าๆกันนะครับ เติมสีไป1ส่วนนะครับ เติมสีไป1ส่วน ก็จะเขียนเป็นเศษส่วนได้คือเศษ1ส่วน3อีกรูปหนึ่งนะครับ3ส่วนเท่าๆกันเหมือนกันนะครับ แต่เติมสีไป3ส่วน ก็จะเขียนเป็นเศษส่วนได้คือเศษ3ส่วน3นะครับ เรานำเศษ1ส่วน3มาบวกกับเศษ3ส่วน3นะครับ เศษ1ส่วน3เราดูเศษนะครับ เศษคือ1ส่วนเศษ3ส่วน3เศษคือ3นำเศษ1บวกกับ3ก็จะได้เท่ากับเศษ4ส่วน3นะครับ เข้าใจไหมครับนักเรียน1บวก3ก็จะเท่ากับ4นะครับ ก็เขียนเป็นเศษนะครับ เราก็จะได้4ส่วนก็คือ3ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ เราก็จะได้เศษ4ส่วน3นะครับ มาดูต่อไปนะครับดูรูปต่อไปนะครับ รูปสีฟ้านะครับ รูปสีฟ้า รูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดนะครับแบ่งออกเป็นทั้งหมด4ส่วนเท่าๆกันนะครับ4ส่วนเท่าๆกัน เราเติมสีลงไปทั้งหมด3ส่วน นักเรียนเห็นว่าจะเติมสีไปทั้งหมด3ส่วนเราก็สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้คือเศษ3ส่วน4นะครับ อีกรูปหนึ่งแบ่งออกเป็น4ส่วนเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็เติมสีลงไปทั้งหมด4ส่วน นะครับเติมสีลงไปทั้งหมด4ส่วน นักเรียนก็จะเห็นว่า จะเขียนเป็นเศษส่วนได้คือ เศษ4ส่วน4ครับ เป็นเศษ4ส่วน4เรานำทั้งเศษ3ส่วน4และเศษ4ส่วน4มาบวกกันนะครับ เขียนเป็นดังด้านล่างนี้นะครับเศษ3ส่วน4บวกกับเศษ4ส่วน4ก็จะได้เท่ากับ นะครับเศษ7ส่วน4ได้อย่างไรเศษ7ส่วน4 7มาจากไหน7ก็นำมาจาก3คือเศษ3บวกกับเศษ4นะครับ3บวก4ก็จะเป็น7นะครับ ส่วน4นะครับเราก็นำมาใส่นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับก็จะได้เศษ7ส่วน4นะครับ นักเรียนทำความเข้าใจนะครับ เศษ3ส่วน4บวกเศษ4ส่วน4นะครับนำเศษมาบวกกัน3บวก4เท่ากับ7ส่วนก็คือทั้งหมด4ส่วนนะครับก็ใส่ไปนะครับเศษ7ส่วน4นะครับ เรามาดูข้อต่อไปนะครับ เศษ1ส่วน3บวกกับเศษ3ส่วน3นะครับ เศษ1ส่วน3บวกกับเศษ3ส่วน3เราดูเศษก่อนนะครับ เศษ1บวกกับ3 1บวก3ก็จะได้เท่ากับ4นะครับเราก็เขียนตัวเศษคือ4ส่วนก็คือ3นะครับ ข้อนี้ก็จะได้ นะครับเศษ1ส่วน3บวกเศษ3ส่วน3ก็จะได้คือ เศษ4ส่วน3นะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับอีกข้อหนึ่ง เศษ3ส่วน4บวกกับเศษ4ส่วน4เรามาดูเศษ เศษคือ3กับ4นะครับเศษคือ3กับ4เราก็นำจำนวน3กับ4มาบวกกัน3บวก4ก็เท่ากับ7ส่วนคือ4นะครับดังนั้นข้อนี้เศษ3ส่วน4บวกกับเศษ4ส่วน4ก็จะได้เศษ7ส่วน4นะครับ เรามาสรุปกันนะครับ สรุปกันได้ว่า เศษส่วนใด ที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน เรียกว่าเศษส่วนแท้ นะครับ ตัวเศษที่น้อยกว่านะครับตัวเศษที่น้อยกว่าตัวส่วนเนี่ยเราเรียกว่าเศษส่วนแท้ นะครับ นักเรียนทำความเข้าใจตรงนี้นะครับ เศษส่วนนะครับตัวเศษที่น้อยกว่า นะครับตัวเศษที่น้อยกว่าตัวส่วนเนี่ยเขาเรียกว่าเศษส่วนแท้ อย่างเช่นเศษ1ส่วน3นะครับเศษ1ก็คือเศษ1 1น้อยกว่าส่วนนะครับ1น้อยกว่า3นะครับ หรือเศษ3ส่วน4นะครับ3เป็นตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน นะครับเพราะฉะนั้น นักเรียนสรุปได้ว่าตัวเศษที่น้อยกว่าตัวส่วน ก็เรียกว่าเศษส่วนแท้นะครับ มาดูต่อไปนะครับ เศษ1ส่วน3นะครับ บวกกับเศษ3ส่วน3เรามาดูเศษนะครับเศษ1บวกกับ3นะครับ เศษ1บวกเศษ3 1บวก3ก็จะได้เท่ากับ4นะครับ ส่วนคือ3นะครับส่วนคือ3ข้อนี้ก็จะได้เศษ4ส่วน3นะครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง เศษ3ส่วน4นะครับบวกกับเศษ4ส่วน4เราดูเศษนะครับเราดูเศษ นะครับ เศษคือ3บวกกับ4นะครับ3บวก4ก็เท่ากับ7นะครับส่วน4นะครับอันนี้คือส่วน4เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือเศษ7ส่วน4เราก็สามารถสรุปได้ว่า เศษส่วนใด ที่มีตัวเศษเท่ากับตัวส่วน เรียกว่าเศษเกิน เข้าใจไหมครับ เศษ ที่เท่ากับตัวส่วน นะครับตัวเศษเนี่ยเท่ากับตัวส่วน นะเช่นเศษ3ส่วน3เศษ4ส่วน4เนี่ย เขาเรียกว่าเศษเกิน นะครับเราเรียกว่าเศษเกินนะครับนักเรียนทำความเข้าใจนะครับ ตัวเศษเท่ากับตัวส่วน นะครับ เขาเรียกว่าเศษเกินเช่น เศษ3ส่วน3เศษ4ส่วน4เศษ5ส่วน5นะครับเศษ6ส่วน6นะครับ นักเรียนก็สามารถยกตัวอย่างได้นะครับ เรามาดูต่อไปนะครับดูต่อไปนะครับ เศษ1ส่วน3บวกกับเศษ3ส่วน3ตัวเศษคือ1บวกกับเศษ3ส่วน3ตัวเศษก็คือ3เพราะฉะนั้นเรานำ1บวกกับ3นะครับ1บวกกับ3ก็จะได้4ส่วนคือ3เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้เศษ3โทษทีก็จะได้เศษ4ส่วน3นะครับก็จะได้เศษ4ส่วน3นะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับเศษ3ส่วน4บวกกับเศษ4ส่วน4ตัวเศษคือ3อีกจำนวนหนึ่งคือ4นะครับ3บวก4ก็เท่ากับ7นะครับ3กับ4ก็เท่ากับ7เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือ เศษ7ส่วน4นะครับ เราสามารถสรุปได้ว่า เศษส่วนใดที่มีตัวเศษมากกว่าตัวส่วน เรียกว่าเศษเกิน นะครับ นักเรียนดูดีๆนะครับ ตัวเศษที่มากกว่า นะครับมากกว่าอะไรมากกว่าตัวส่วน เรียกว่าเศษเกิน เช่น เศษ4ส่วน3เศษ4นะครับเศษเนี่ยมี4แล้ว ส่วนมี3เศษมากกว่าเนี่ยเขาเรียกว่าเศษเกิน หรือเศษ7ส่วน4 7มากกว่า4นะครับ7เป็นเศษ นะครับ4เป็นส่วน7เป็นเศษมากกว่าส่วน ก็เรียกว่าเศษเกินครับ นักเรียนเข้าใจนะครับ มาดูต่อไปนะครับเราก็สามารถที่จะสรุปได้ว่า เศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน เรียกว่าเศษส่วนแท้ นะครับ เศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน เรียกว่าเศษส่วนแท้นะครับ และ เศษส่วนที่มีตัวเศษ เท่ากับหรือมากกว่าตัวส่วน เรียกว่าเศษเกิน ครับเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากับ หรือมากกว่าตัวส่วน เรียกว่าเศษเกิน นะครับ นักเรียนของคุณครูนะครับ ก็ทำความเข้าใจนะครับ ทั้งเศษส่วนแท้และเศษส่วนเกินนะครับ เดี๋ยวครูให้นักเรียนลองทำนะครับ แบบฝึกหัดนิดนึงนะครับ ให้ระบายสีนะครับ จงเขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสี นะครับ ก็มี3ข้อด้วยกันนะครับ ข้อ1นักเรียนลองดูว่ามีทั้งหมดกี่ส่วนนะครับ เติมสีลงไป3ส่วน เราจะเขียนเป็นเศษส่วนได้เท่าไหร่ นะครับ ส่วนข้อ2นักเรียนดูซิว่ามีทั้งหมดกี่ส่วน เติมสีชมพูไปกี่ส่วน เขียนเป็นเศษส่วนได้เท่าไหร่นะครับ ส่วนข้อ3นะครับ ทั้งหมดนะครับ สีเขียวนะครับ ทั้งหมดสีเขียวเนี่ยมีทั้งหมดมีกี่ส่วน แล้วเติมสีเขียวไปกี่ส่วน นะครับ ก็คิดว่าคงไม่ยากนะครับ ข้อ1ข้อ2และข้อ3นักเรียนก็สามารถที่จะทำความเข้าใจนะครับทำความเข้าใจเกี่ยวกับเศษส่วนนะครับ เศษส่วนแท้ เศษส่วนเกินนะครับ วันนี้คุณครูโชติเดชากุลนะครับ ครูผู้ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดิน โรงเรียนวัดหนองแฟบ อำเภอหนองขยางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 1นะครับ ก็ขอจบการสอน เรื่องเศษส่วนนะครับ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ